สวัสดีค่ะปังค่ะ
ค่ะ อายค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่งาน Motor Expo แล้วเราก็อยู่ที่บูธ GAC Aion แล้วบอกเลยว่าไม่ธรรมดาทุกคนน่าจะเห็นข้างหลังเราแล้ว
ถูก
สิ่งนี้คืออะไรเดี๋ยวค่อยพาไปดูแต่จะบอกว่างานนี้เขาเอามาจัดแสดงแบบรถทุกรุ่นที่เขามีขายในไทยนะคะ
เออ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเขามีอะไรว้าวๆมาบ้างอย่างแรกเลยก็คือ อันนี้ว้าวมาก น้องเขามีชื่อว่า Govy Aircab นะคะ ก็คือเป็นรถยนต์บินได้ที่เป็นไฟฟ้า 100% ซึ่งคันนี้บินได้จริงๆ
อืม
แล้วก็มีplan ว่าจะผลิตและขายจริงในปี 2026 เราจะมีสิ่งนี้แบบจริงๆแล้วเหรอ คืออนาคตมาถึงแล้วเหรอ
ใช่ ใช่ คือเขามาถึงตรงนี้แล้ว แล้วเขา
ไม่หลอกกันใช่ปะ
ไม่หลอกเขาบอกว่าคันเนี้ยเขา test จริงแล้วด้วยที่จีนนะคะ คือบินจริงอะไรจริงแล้วล่ะ
ใช่ ใช่ คือเขาอะลอง test ในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจีนนะคะ พวกแบบแหล่งวัฒนธรรมที่มีคนเที่ยวอะไรเงี้ย
ใช่ ถูก
คือคันเนี้ยคนนั่งไม่ต้องทำอะไรเลย คือซื้อไปปุ๊บ น้องจะมีหน้าที่พาเราจากจุดที่เราอยู่ไปจุดที่เราอยากจะไปแค่นั้นเลย
ใช่ คือนั่งเฉยๆ แป๊บเดียวถึงที่หมายจอดถึงหน้าบ้าน
ใช่แล้ว ใช่แล้วความเร็วสูงสุดบอกว่าอยู่ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็จุดเด่นเลยคือชาร์จ
อืม
1%ถึง 50%ใช้เวลาแค่ 15 นาทีเท่านั้น
ซึ่งน้องเขาจะวิ่งไกลประมาณ 30 กิโลเมตร
ใช่ก็อะถ้าใครอยากไปไหนแล้วรู้สึกว่าสมมติบ้านเราอยู่ทองหล่อเราจะไปเดินพารากอนแล้วรถมันติดอะ
เออ อืม
เราก็แบบซื้อตึกเอาไว้จอดอันนี้ได้ อะไรแบบนั้น <laughs> เขายังไม่ขายไทยหรอกเขาขายที่จีนก่อนก็รอดู
ใช่ เออเดี๋ยวลองไปนั่งกันหน่อยไหม
อยากรู้มากว่าใครจะเป็นคนแรกที่แบบซื้อคันเนี้ย
EV Girls
หรอ
อาจจะยัง
EV Girls Chinese
เอ้ยเอาไหมล่ะ
อาจจะไม่ใช่เรา โอเค แล้ววันนี้คือ Aion เขาเอามาโชว์ใช่ปะ คนอื่นอาจจะได้ดูเฉยๆ แต่ Exclusive สำหรับคนที่เป็นผู้ติดตามของ EV Girls จะได้ดูพวกเราขึ้นไปนั่งข้างบนด้วย
ถูก
นั่งได้จริงแล้วเดี๋ยวเขา take off ให้ด้วย
ไม่ไม่ไม่ <laughs> เขาจะแค่
เขาจะแค่
ใบพัดหมุน
โอเค อะ ขึ้นจริง
อันนี้ของจริงเลยนะ
อุ้ยได้ขึ้นครั้งแรกอะ
Oh my gosh
แต่จะบอกว่าคือเคยเห็นวิดีโอที่เขาซ้อมบินแล้วที่จีนตอนนั้นก็แบบ
อืม
เฮ้ย บินได้จริงปะเนี่ย แต่ตอนเนี้ยได้เข้ามานั่ง
อืม
มันเหมือนสานฝันเลยอะ
ถูก ใช่ แล้วคือ
เป็นไง
อืม นั่นแน่ ไฟแบบ warm light soft ๆนะคะตรงนี้
ใช่
แล้วก็
แล้วก็นี่ตรงนี้มีไฟด้วย
อ๋ออันนี้เป็นกล้องนะคะ
กล้อง แล้วเขาบอกว่าระหว่างที่เราบินนะคะ เราสามารถเชื่อมต่อระบบ 5G ได้ตลอดเวลาด้วย ซึ่งน้องคันนี้นะคะเขาเหมือนแบบเป็นรถยนต์ผสานกับเครื่องบินใช่ไหม
อ่า
เขามีความฉลาดระดับ L4 คือเราไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น เขาสามารถขับขี่ด้วยตัวเองได้แบบอัตโนมัติเลย
แบบไร้คนขับจะเห็นเลยว่าไม่มีพวงมาลัยอะไรใดๆเลยนะคะ
ใช่ ใช่แล้วก็ตรงนี้มีที่วางมือให้ด้วยอะตัวเบาะบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะนั่งสบายนะคะ แล้วก็วัสดุเขามีแบบปูพรมให้
อ่า
ตรงนี้ก็คือบุ Alcantara มาหมดแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ตรงเบาะจะเป็นแบบผ้าๆหน่อย แล้วก็ตัวนี้เป็นหนังแล้วรับกับสรีระเราได้ดีมาก
อ่ะ
กระจกก็คือยาวขึ้นมาตรงนี้เลย แล้วก็เห็นว่าเขามีจอกลางตรงนี้ 1 อัน ซึ่งตอนนี้ยังเป็นภาษาจีนอยู่
ใช่
แล้วก็สามารถแบบเป็น
อืม
touch screen กดเล่นได้ แต่ตอนเนี้ยเขาบอกว่าอย่ากดนะไปเผลอกด
ใช่เดี๋ยวบินนะ
เขาบอกว่าตอนบินอะถ้าอยากปิดประตูก็ปิด ใครอยากเปิดก็เปิด แต่นี่ว่าปิดเถอะเนาะ
ปิดดีกว่า
เอออะทีนี้พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะลองหมุนใบพัดให้ดูแต่ว่า
ใช่
ให้ปังกับปายออกก่อน เผื่อว่าเดี๋ยวแบบเผลอบินจริงขึ้นมาเดี๋ยวน้องจะกรี๊ดอะไรอย่างงี้
อ๋อแล้วเขาบอกว่าคันนี้นะคะ เป็นแบบ 6 แกน 12 ใบพัด เอาสิ บินไวเลยล่ะ
ถ้าปิดประตูก่อนแล้วหมดได้ครับ
โอเค งั้นเราต้องปิดประตูก่อนเขาถึงจะหมุนได้
เสียเสีย
Oh my god
ทุกคน
ทุกคนไม่บินจริง
เดี๋ยวเราจะซ้อมบินกัน
Oh my god
ทุกคนเห็นปังกับอายไหมคะ มันว้าวมากเลยค่ะ
ทุกคนตอนนี้ทุกกล้องถ่ายเราอยู่นะ แล้วเราคือเราแบบ
จับตาดูให้ดี
คือ 6 แกนของเขาอะแกนละ 2 ใบไง ก็เลยเป็น 12 12 ใบพัดนะคะ
คือมันเป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไร การขับขี่ การขับเคลื่อนแบบอนาคตจริง ๆ นะ
อืม
คือเราลอย อุ๊ย
ว้าว
เราไม่ลอยจริงใช่ปะ
Amazing เราคงไม่บินเนาะ
เขาบอกว่าอันเนี้ยคือหมุนให้ดูเบาๆก่อน เพราะถ้าหมุน
อ๋อ
หมุนจริง ๆอ่ะมันจะเร็วแล้วมันจะขึ้นไปได้จริง เพราะฉะนั้นหมุนเร็วไม่ได้ต้องหมุนเบาๆ ซึ่ง Govy Aircab เนี่ยเขาใช้มาตรฐานแบบการบินบวกกับยานยนต์เลยนะ มีระบบป้องกันความล้มเหลวสำรองหลายชั้น ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่แล้วก็การควบคุมการบินด้วย แล้วก็เขามีการอัปเดตข้อมูลการบินขึ้นคลาวด์แบบเรียลไทม์เลยก็ไม่ต้องกลัวกันว่าจะแบบเกิดอุบัติเหตุหรือแต่อย่างใด
ว้าว ถึงที่หมายแล้วนะคะ
Thank you 谢谢
Welcome Motor Expo
อ่า
โอ
谢谢你好 ขอบคุณค่ะ
เออยังไงล่ะ
คือเป็นอะไรคือจะบอกว่าเมื่อกี้จังหวะที่อันเนี้ยประตูปิดลงมาใช่ไหมห้องเงียบมาก ambient แบบเงียบมากแล้วมันเป็น
อืม
feel แบบโรแมนติกอะ
ใช่ คือเหมือนแบบโลกนี้มีแค่เราสองคนกับท้องฟ้า
ใช่ ใช่คือถ้าเราได้ใช้สิ่งนี้จริงๆอะมันคือแบบว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งเฉยๆดูวิวแล้วก็ลงแล้วปรับอุณหภูมิปรับอะไรเล่นเน็ตได้ด้วย
อืม อืม
มันเลิศอะมันเหมาะกับการคุยธุรกิจลับหมื่นล้านมาก
เออจริง
จริงปะพอก่อนอันนี้ตื่นเต้น
กลับเข้าโลกปัจจุบันกันดีกว่า
หูอื้อเลยอะเมื่อกี้เงียบจัด โอเค อันนี้ก็คือในส่วนของ Govy Aircab นะคะ ก็ถ้าเขาขายจริงปีหน้า รอดูข่าวได้เลย Talk of the Town แน่
ใช่
แล้วก็ Aion จะเป็นแบรนด์แรกที่มีรถบินได้
เออ จะกลัวทำไมล่ะ รถติดน่ะ
ใช่ก็ฝากไปถึง Aion ประเทศจีนนะคะโจ้งเฝอเชื่อเอาเป็น
แปลว่า
ก็แปลว่าถ้าสมมติว่าบินจริงสามารถเชิญ
เออ
EVgo ไปทดลองนั่งได้
เออ
ซึ่งสิ่งนี้ก็แสดงให้เห็นนะคะว่า GAC Aion เขามองถึงอนาคตจริงๆไม่ใช่แค่ผลิตรืถยนต์ไฟฟ้า
อ ม
แต่ว่าผลิตรถยนต์บินได้ไฟฟ้าด้วย
เอาสิ
ไปดูคันอื่นๆกันต่อนะคะ มีอีกเยอะมาก แล้วก็ในงานเนี้ยเขามีโปรโมชั่นมาเพียบด้วย
ไป อืม
เดี๋ยวเราไปดูรถก่อนดีกว่า มาต่อกันที่น้องเล็กอย่าง Aion UT กันมานะคะ คันนี้คือเปิดตัวมาก็คือยอดจองถล่มทลายเหมือนกัน
ใช่ ซึ่งถ้าขับบนท้องถนนนะ คือใครเห็นก็ต้องรู้ว่าเป็น UT เลย เพราะว่าไฟหน้าเขาเป็นเอกลักษณ์มาก Matrix Cube นั่นเอง
ใช่ เคยทำ review แบบเต็มๆไปแล้ว ตอนขับตอนอะไรก็มีแล้วไปย้อนดูกันได้นะคะ
ใช่
แล้วก็
ถูก
คันนี้เขามีชุดแต่งเสริมมาให้ด้วย อันเนี้ยตัวสีไม่เกี่ยวนะ
อืม
อันนี้สีเขาลอง wrap ให้ดูว่า Aion UT ก็เท่ได้นะคะ ไม่ได้ว่าน่ารักอย่างเดียวแต่ตัวชุดแต่งก็คือตรงนี้เลยสเกิร์ตด้านหน้านะคะ
ใช่
สามารถซื้อเพิ่มได้ก็คือตรงนี้ คือพอแต่งแบบเนี้ยแล้วน้องดูมีความแบบ ผมเล็กแต่ผมเท่นะคะแล้วเอาจริงไม่เล็ก
เออคือไม่ได้แบบน้องเล็กจิ๋วเออใช่
คือเล็กของแบรนด์แต่เทียบกับแบรนด์อื่นๆในราคาเท่านี้อันนี้ไม่ใช่รถไซส์เล็กนะไซส์ค่อนข้างที่จะแบบใช้งานแล้วกว้างขวางเลยแหละ
ถูกแล้วก็ตรงนี้คือสเกิร์ตข้างที่เราบอกนะคะ
ใช่
ตรงนี้เลย
แล้วก็ด้านหลังเท่มาก skirt ด้านหลังคือเพิ่มความแบบดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ก็คือตรงนี้เลย skirt ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเขียนว่า Aion ตรงกลางด้วยนะ เขียนว่า Aion UT เลยแหละ คือ skirt สำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันสักนิดนึงดีกว่าเผื่อใครที่แบบว่ายังไม่เคยดูรีวิวคันนี้มาก่อนจะได้เห็นข้างในของคันนี้กัน
อืม ใช่ซึ่งเอกลักษณ์ของคันนี้คือการพับเบาะของเขาที่ด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวพับให้ดูเลยดีกว่า
คือเบาะปกติอะถ้าเราอยากนอนในรถเล่นๆอะเราจะต้องไปพับเบาะหลังใช่ไหมแต่ว่าเอกลักษณ์ของ
อืม
Aion แทบจะทุกรุ่นก็คือเราสามารถพับเบาะตรงเนี้ยให้ราบไปกับเบาะแถวหลังได้แล้วเราก็สามารถนอนตรงนี้ได้เลย
ใช่ ถูกต้องแต่ถ้าจะให้เรียบไปเลยเราต้องถอดพนักพิง
ตรงหัวออก
ใช่
ปึ้ง แล้วแบบไซส์พอดีเลยนะ นี่อันนี้สุดแล้วเราจะพอดีแบบพอดีเป๊ะเลย สามารถนั่งตรงเบาะหลังแล้วยืดขามาตรงนี้ก็ได้
ถูก คือถ้าเราจะขึ้นจากทางนั้นก็ได้หรือเราจะแบบแค่นอนเอนอย่างนี้ก็ได้
จริงแล้วแต่เลยว่าอยากแบบไหนคือถ้าอยากนอนเอนเลยก็ไปนั่งเบาะหน้า
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าอยากนอน
อืม
feel ว่าแบบยืดขาแต่ว่าพนัก่พิงยังแบบเรียบๆอยู่ก็คือตรงนี้ได้
ใช อืม
อันนี้ให้ดูเพราะเดี๋ยวข้างนี้เห็นไม่ชัดนะคะ ก็คือถ้าอยู่ตรงนี้พิงแล้วยืดขาได้
อืม
แต่ถ้าอยู่ข้างหน้าก็คือสามารถเอนเบาะมาได้ คือข้างในกว้างมากน้องอาจจะดูเล็กถ้าเทียบกับพี่ๆคันอื่นในแบรนด์ตัวเอง
อืม
แต่ว่าน้องคันใหญ่เลยแหละ
ใช่ ซึ่งถ้าใครเล็งน้องเล็กคันนี้อยู่นะคะ ราคาตัวเริ่มต้นที่เป็นตัว 420 Standard เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 469,900 บาท ส่วนตัวท็อปนะคะ ตัว 500 Premium เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 599,900 บาท แล้วก็ทั้ง 2 รุ่นย่อยเนี่ยก็คือบวก Lifetime Warranty ด้วย พร้อมรับส่วนลดชุดแต่ง 6,000 บาทนะคะ ฟรี Home Charger หรือว่าจะเลือกรับสายชาร์จแบบพกพาพร้อมสายชาร์จ V2L ไปด้วยก็ได้เหมือนกัน
ถัดมานะคะก็คือ Aion V ของเรานั่นเอง คันนี้เป็น SUV ที่บอกเลยว่าฟังก์ชันครบครันมาก ซึ่งเขาจะมีรุ่นย่อยเดียวเลยนะคะ ก็คือ 602 Luxury แล้วก็วิ่งได้ไกล 602 กิโลเมตรตามชื่อรุ่นเลย
แล้วก็จุดเด่นคันนี้นะคะ เขาชาร์จไวรองรับ DC อยู่ที่ 180 กิโลวัตต์ แล้วก็ค่าตัวของเขานะคะอยู่ที่ 899,900 บาท ฟรี iPhone 17 Pro ด้วยนะ พร้อมรับส่วนลดชุดแต่งอีก 6,000 บาท
ซึ่งจะบอกเลยว่าคันนี้เป็นคันที่เราเคยรีวิวแบบเต็มๆ แล้วเราพูดไว้ในคลิปเลยว่าเป็นคันที่เรารู้สึกว่างบ
ใช่
1 ล้านคันนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มแบบสุดๆเลยอ่ะ
อืม
ได้ทุกอย่างครบครันขับดี ฟังก์ชันดี มีตู้เย็น
เออ คือถ้าใครแบบหารถสายครอบครัวเนอะสายแคมปิ้งก็ลองมาดูคันนี้กันได้
ใช่ แล้วตอนนี้ไม่ใช่งบ 1 ล้านแล้วด้วยซ้ำเป็นงบ 900,000 มีทอนได้
ใช่
แล้วได้ Lifetime Warranty ด้วยนะคะ
ใช่ แล้วเขาก็มีทั้งหมด 7 สีด้วยกันเลย อย่างสีเนี้ยคือสวยมาก
ใช่
พี่ปังกับอายชอบมากสีนี้
ใช่ คือใครอยากมาดูคันจริงสามารถมาได้ เขามีรุ่นนี้มาจัดแสดงหลายสีเลย แล้วก็อย่างคันนี้จัดเป็นแบบแคมปิ้งด้านหลังให้ดูด้วยเป็นแบบ
อืม
inspiration อ่ะ มาดูกันนิดนึงดีกว่า เวลาจะเปิดนะคะ ก็คือทำแบบนี้ได้เลย ปึ้งนี่ระวังหนีบมือนะคะ
นี่
อันนี้คือเบาะสีส้ม
ว้าว
สีส้มที่ตัดกับสีดำแล้วก็มีความแบบขอบเงินอะไรอย่างงี้ คือสวยนะ ถ้าใครชอบเบาะส้มก็แบบถ่ายรูปขับผิวอะไรเงี้ย ต้องชอบเบาะนี้แน่ๆ แล้วก็ข้างหลังกว้างจริง
อืม
นี่เดี๋ยวนั่งให้ดู ปึ้ง
ยัง
คือเหลือๆอะ
เออ
เนี่ยเราเดินเล่นตรงนี้ได้เลย แล้วหลังคาก็สูงด้วย คือ headroom เหลือเยอะ
อืม
แล้วก็ชอบตรงที่เป็นหลังคาแบบ panoramic glass roof แต่มีม่านบังแดดไฟฟ้ามาให้ อันนี้เลิศ
ใช่แล้วคือกว้างไม่พอคันนี้ยังวิ่งไกลอีกอ่ะ คันนี้นะคะวิ่งไกล 602 กิโลเมตรแบบมาตรฐาน NEDC เลย แล้วก็เขาบอกว่าชาร์จ 15 นาทีนะ วิ่งไกลได้อีก 300 โลเลยล่ะ
ใช่ปะ ทีนี้ไปดูข้างหลังกัน หรือทริป EVgo จะเป็นแบบนี้
เออ ดูดิ
นี่
Oh my gosh
คืออันเนี้ยเป็นเต็นท์ที่เอามาต่อจากรถใช่ไหม ซึ่งถ้าใครเป็นสายแคมปิ้งจะรู้ว่าเราสามารถเปิดท้ายรถ
อืม
เปิดแอร์ เปิดโหมดแคมปิ้งไว้เราก็อยู่ในเต็นท์นี้
อืม
แล้วปิดปุ๊บ มันก็จะเหมือนห้องเนี้ยมีแอร์ โดยใช้แอร์จากรถของเรา
ใช่
โอเค ไปกันต่อ มาดูกันที่ Hyptec HT กันต่อนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น 620 Luxury Gullwing Door ก็คือนี่เลยประตูปีกนกกางแบบนี้นะคะ
เออ
คือ Hyptec HT อ่ะเป็นรถที่คันใหญ่ แล้วก็ระบบความปลอดภัยจัดเต็ม อย่างคันนี้ก็คือได้เรดาร์ 12 ตำแหน่งเลย
ส่วนค่าตัวของเขานะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,549,000 บาท พร้อม Lifetime Warranty นะคะ แล้วก็ยังฟรี iPhone 17 Pro ด้วยนะ
ครบครันเลยแหละ แล้วก็คันนี้เป็นสีแดงที่บอกเลยว่าขายดีอยู่นะ
อืม
เคยเห็นคนขับอยู่บนถนนเหมือนกัน
ใช่
อ่ะเดี๋ยวปังลองปิดประตูให้ดูนะคะ ว่าถ้าอยู่ตรงนี้เขาจะหนีบไหม
นี
นี่ไม่หนีบแต่ว่ามีแรงกดนิดนึงเหมือนกันแล้วถ้าเราจะปิดต่อก็คือปิดได้เลย
่ เออ
แล้วเดี๋ยวดูนะ ตอนเปิดจริงๆอ่ะเขาบอกว่าระยะที่เปิดประตูปีกนกอ่ะแค่ประมาณ 34 เซนเท่านั้น ก็คือเราไม่จำเป็นต้องจอดที่ที่มันแบบกว้างขวางลานใหญ่ขนาดนั้นไปจอดที่จอดรถปกติในห้างก็สามารถเปิดได้ แล้วก็เขามีเซ็นเซอร์รอบคันเลยอย่างตรงเนี้ยตรงประตูก็มีเซ็นเซอร์ ถ้าเจอกำแพงเจออะไรอ่ะเขาก็จะไม่เปิดเหมือนกัน เวลาจะเปิดก็กดปุ่มปึ๊ก นี่
นี่
ดูด้านข้างนะเขาไม่ได้กางแบบ ขึ้นมาแบบนี้แต่เขาจะอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยขึ้น
นี่
ทำให้ตรงเนี้ยมันไม่ได้กว้างขนาดนั้น คือไม่ชนรถคนอื่น แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย
ใช่
แล้วถามว่าจุดเด่นของประตูปีกนกคืออะไร ก็คือการที่เราจะขึ้นได้แบบไม่ต้องหลบอะไรทั้งนั้นอะคือประตูมันเปิดกว้างแบบเหมือนไม่มีประตูอะ
ใช่ คือก้าวแบบแค่เข้ามานั่งอ่ะ
แล้วก็แบบใหญ่มาก
ใช่
คันนี้คือใหญ่จริง เพราะว่าเคยวิ่งเล่นผ่านตรงนี้มาแล้ว
ถูก แล้วก็ปรับเบาะได้ด้วยเนี่ย
จริง อันนี้คือสามารถปรับเอนได้เยอะมาก ปรับตรงนี้ได้เลยเหมือนกับแบบเบาะปรับแมนนวลอะ
นี่ดู
อุ้ย
จะเอากี่ระดับ
นี่คือสบายมากนอนดูดาวได้เลย
ใช่ คือถ้าใครอยากได้รถเก๋ไม่เหมือนใคร เปิดประตูแล้วคนต้องมองคันนี้เลย
จริง โอเค แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเดินให้ดู
อ่ะ
เราไปอยู่ข้างนู้นเดี๋ยวเดินให้ดู
Fashion Walk วิ่งไล่จับกันไหมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ว้าว ว้าวเห็นไหมล่ะ กว้างขนาดเนี้ยล่ะ
มันกว้างประมาณนี้แหละค่ะ
เออ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้อยากได้ประตูที่เก๋ไก๋ขนาดนี้นะคะเขามีอีกหนึ่งรุ่นย่อยก็คือตัว 620 Premium นั่นเอง
ใช่ แล้วจะบอกว่างานนี้นะคะ เขาเปิดตัวสีใหม่ด้วย Hyptec HT รุ่นประตูธรรมดา ชื่อว่าสี Moonstone Grey อยากรู้สิปะดูคันจริงกัน ซึ่ง Hyptec HT รุ่น 620 Premium นะคะ ค่าตัวจะอยู่ที่ 1,249,000 บาท แล้วก็
ใช่
กิมมิคของเขาก็คือเรื่องของความชาร์จไว Hyptec ทั้ง 2 รุ่นเนี่ย ชาร์จไวมาก รับไฟได้ 280 กิโลวัตต์เลย ซึ่งเขาบอกว่าชาร์จ 15 นาทีเนี่ย วิ่งได้ไกล 400 โลเลย ถ้าสมมติว่ารับไฟได้ 280อะถ้าไปเจอตู้ไวๆอะ
อืม ใช่ ก็คือถ้าใครแบบไม่ได้อยากได้ประตูเก๋นะคะ ก็คือลดมา 300,000 ได้ประตูปกติ
ใช่
แล้วก็ได้ฟังก์ชันพอๆกันเลย
ใช่ ซึ่งประตูปกติอันเนี้ย ถ้าล็อกรถจะเรียบนะคะ ถ้าเปิดก็จะเป็นแบบแง่งออกมาอย่างนี้
อืม
แล้วก็เปิดอย่างนี้ ประตูเป็น frameless ทั้งบานหน้าบานหลังอย่างนี้เลย ปังว่าอย่างนี้ก็โอเคแล้วนะ
ใช่
แล้วก็อันเนี้ยเป็นภายในที่เป็นสีเทา
อืม
นี่ให้ดู
ถูก
คือถ้าใครไม่ชอบภายในสีส้มอ่ะ ก็มาสีเทาได้ ก็จะมีความแบบสุขุมนุ่มลึกมากกว่า
ใช่ ถ้าใครอยากดูรีวิวเต็มๆคันนี้นะคะ พวกเราเคยทำไว้แล้วขับไปบางแสนมาด้วยล่ะ
เออ บอกเลยว่ารีวิวเต็มแบบเต็มจริง
ใช่
ซึ่งสีใหม่ที่บอกนะคะ เขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย จะเป็นสีแบบเทาๆ อมน้ำเงินนิดๆ แต่ปังมองว่ามันอมม่วงนิดนึงเนาะ
อืม ใช่ แอบติดม่วง แต่ก็คือเป็นสีเทาอ่ะ
ใช่
เบจคือเทา
ใช่ ก็คือ Moonstone Grey ชื่อสีนี้ เผื่อใครอยากได้นะคะ สามารถมาดูกันได้อะเดี๋ยวไปดูคันต่อไปกัน
อืม ใครมองหารถผู้บริหารสุดหรูนะคะ ระดับ First Class นี่เขาก็มีตัว M8 PHEV มาโชว์ด้วย
ใช่ อันนี้คือแบบ 7 ที่นั่งคันใหญ่
อืม
จะขนกระเป๋ากงกระเป๋ากอล์ฟก็คือได้เลย แต่ว่าเป็น PHEV นะคะ พาดูกันครบทุกรุ่นแล้วนะคะ จะบอกเลยว่า GAC Aion เนี่ยเขามีรถครบแบบทุกแบบทุกโมเดลเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์จริงๆอะอย่างคันแรกที่เราพาดูใช่ไหม Aion UT ก็จะเป็นรถแบบน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กแล้วก็เหมาะกับคนเมืองเหมาะกับคนรุ่นใหม่ขับง่ายๆ
หรือจะขยับขยายขึ้นมาหน่อยเป็น Aion V แม้เหมาะกับสายครอบครัวนะคะ ที่ราคาคุ้มค่าตัว
ใช่ หรือว่าใครที่แบบอยากได้รถที่แบบเก๋ๆ คันใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ไป Hyptec HT ได้เลย ก็คือมีประตูปีกนกแบบนี้ในงบแค่แบบล้านกว่าบาท
อืม เออหรือถ้าใครอยากจะยิ่งใหญ่เกรียงไกรแกรนติดแกรมอาจจะไปรถตู้7ที่นั่งก็ไปที่ตัว M8 PHEV ได้เลย
ใช่ คือทุกรุ่นของเขาเราเคยรีวิวเคยขับใช้งานจริงมาหมดแล้วนะคะ สามารถไปดูรีวิวเต็มๆกันได้
ใช่หรือว่าใครจะมาเดินงาน Nino Motor Expo ก็มาดูรถที่บูธของ GAC Aion กันได้เขามีโปรโมชั่นดีๆเพียบ
ใช่ แล้วก็ไฮไลท์เลยก็คือข้างหลังของเรานะคะ Govy Aircab อันนี้
อยากให้ทุกคนมาเห็นอันเนี้ยของจริง
ใช่ คือเดี๋ยวเขาเปิดเนี่ยเขาเปิดให้ดูซูม เอาโทรศัพท์ซูมดูได้เลยว่าข้างในอ่ะ
อืม
มันพร้อมที่จะขายจริงแล้ว แล้วรอดูกันว่า Aion เขาจะเปิดมาที่ราคาเท่าไหร่ในปี 2026 ซึ่งในงาน Motor Expo ปีนี้นะคะ GAC Aion เขาก็มีโปรโมชั่น แล้วก็ข้อเสนอทางการเงินสุดพิเศษเฉพาะในงานนี้เท่านั้น ใครเล็งรุ่นไหนไว้มาดูในงานกันได้เลย
แวะมาดูกันที่บูธ GAC Aion ได้เลย หรือจะมาทดลองขับก็ได้เขามี Test Drive ทุกรุ่นนะคะ แล้วก็งาน Motor Expo นะคะ มีตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 10 ธันวาคม ปี 68 นี้เลย
ใช่ ใครที่มาเดินก็ถ่ายรูปมาอวดพวกเราหรือว่าคอมเมนต์มาบอกกันได้นะเผื่อเจอกัน
อืม ไปแล้วค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ